สึนามิที่เกิดขึ้นจากแอ่งนันไกทราฟที่คนญี่ปุ่นเขากลัวกันเนี่ยโดนตรงไหนบ้าง
จากกระแสฮือฮาที่รัฐบาลญี่ปุ่นได้ออกมาประกาศ
เพื่อให้คนญี่ปุ่นได้เตรียมความพร้อมถึงสึนามิลูกใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นจากแอ่งนันไกทราฟโดยไอ้เจ้าแอ่งนันไกทราฟเนี่ยมันคือจุดที่เปลือกโลกฟิลิปปินส์มุดเข้าไปอยู่ใต้แผ่นเปลือกโลกยูเรเซียซ้อนทับเข้ากันมากๆเนี่ยมันจะเกิดความเครียดสะสมบริเวณนั้นเขาได้เก็บสถิติมาแล้วว่ามันจะปล่อยความเครียดออกมาทุกๆ
แผ่น พอมัน และ
100-200 ปี ซึ่งปีที่มันเกิดล่าสุดนั่นคือปี 1946 ถ้าบวกไปอีก100
และ
ปีนั่นจะตรงกับปี 2046 หรือเร็วสุดก็คืออีก 21 ปีข้างหน้าแต่ที่ประเมินกันไว้ก็คือ 30 ปีสาเหตุที่ทำให้คนญี่ปุ่นตื่นตูมกันมากๆ
แล้ว
มาจากการ์ตูนมังงะที่ชื่ออนาคตที่ฉันเห็นเขาบอกว่าทำนายแม่นแม่นซึ่งได้ทำนายไว้ว่าจะเกิดสึนามิครั้งใหญ่ในวันที่
เพราะ
5 กรกฎาคมปี 2025 หรือตรงกับวันที่เขาฝันนั่นเอง กลับมากันต่อที่แอ่งนันไกทรัฟทางการญี่ปุ่นเขาก็ได้ทำแผนภาพประเมินไว้ว่าเมื่อเกิดสึนามิขึ้นมาจะโดนที่ไหนบ้าง โดย 10 เมืองสีแดงคือเมืองที่จะเกิดคลื่นยักษ์สูง 7 เมตรจังหวัดที่จะโดนหนักที่สุดคือจังหวัดโคจิ
โดย
และถัดมาเป็น 19 เมืองสีเหลืองที่จะโดนคลื่นยักษ์สูง 5 เมตรเรื่องนี้สำคัญสำหรับคนที่จะไปเที่ยวญี่ปุ่นในโซนสีแดงและสีเหลืองเพราะว่ามันอยู่ในตำแหน่ง
ซึ่งเรื่อง นั้น
3 สนามบินที่คนไทยนิยมไปลงมากที่สุด จุดแรกคือสนามบินนาริตะและฮาเนดะ ซึ่งเป็นจุดที่คนจะมาลงเที่ยวโตเกียว คาวากุจิโกะ คามาคุระ และชิซุโอกะ ถัดมาคือสนามบินชูบุ คนส่วนใหญ่จะมาลงที่สนามบินนี้และแวะพักที่นาโกย่าก่อน และสนามบินที่ 3 คือสนามบินคันไซสถานที่เที่ยวยอดฮิตที่โดนแน่ๆเลยก็คือโอซาก้า
สถาน
เกียวโต และนาระทั้งหมดนี้เองคือเมืองที่ได้รับผลกระทบจากแอ่งนันไกหรือนันไกทรัฟ
และ